มโนกัมมังปะเร ติเต ปะทะขินาปะทะขินานิกัตตวานลพันตโล ปะ ทาคิเนสัพเพ พุทธา บาลาป ตาปะเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธา มิสัพพะโส
สา ธุ ครับในความเมตตาธรรมโดยพระมหาเถระ และก็ส่วนฆราวาสนี้โดยท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับขออนุโมทนาบุญกับสาธุชนพุทธบริษัทเราท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งนะครับในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ได้กลับนั่งอย่างที่รับรองการประกอบพิธีเบื้องต้นในการเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่พระครูสังวรวรธรรม ครับได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อย เราจะมีพิธีการด้านในประรำพิธีต่อครับอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกส่วนฝ่ายด้วยนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้เรียนเชิญท่านได้เข้าร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมด้านในนะก็ไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าเราชาวอำเภอโนนคูน ชาวตำบล